สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนในเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมของทุกปีในส่วนของลัคนาเมถุนนี้ต้องใช้เวลาเกิดค่ะ ใช้วันเดือนปีเวลาเกิดนะคะ มาคำนวณหาลัคนา เข้าไปที่เว็บพยากรณ์ก็ได้ หรือโหลดแอปผูกดวงไทย มาจากแอป เอ่อ แอป Google Play Store ก็ได้ค่ะ แอปพวกแอปโหราศาสตร์ไทย ชาวราศีเมถุนนะคะ ดาวศุกร์กับดาวพุธอยู่ในตำแหน่งดี จะเป็นจังหวะที่ว่า เอ้ย ในเดือนมีนาเนี่ย ท่านอาจจะมีความสุขสดชื่นมากขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้คือท่านน่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายทนทุกข์ จะมีชาวราศีเมถุนหลายท่านนะ ใน ในเดือน ในเดือนมีนาเนี่ยก็คือว่าจะได้เดินทางไกล บางท่านก็ได้ไปต่างประเทศค่ะ จะมีความสุขมากขึ้น ท่านจะรู้สึกแบบสนุกสนานคึกคักร่าเริง ในบางท่านก็มีการนัดเจอกับเพื่อนกินเหล้าค่ะ นัดเจอเพื่อนกินเหล้า บางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกแบบ เออ ขอดมยาดมหน่อยนะคะ คือเป็นคนติดยาค่ะ ติดยาดม พวกน้ำมัน เอ่อ พวกยาดม น้ำมันยูคาลิปตัส น้ำหอมอะไรแบบนี้ชอบ ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนเนี่ย ก็จะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ หลังวันที่ สิบห้า มีนาไปเนี่ย จะเป็นจังหวะที่มีงานเนี่ยเข้ามาเยอะเลย ท่านก็จะเป็นช่วงที่ว่า เอ๋ว่าหมดเคราะห์หมดโศกแล้วนะ อืม เหมือนจะแบบมีความสุขมากขึ้นน่ะ อืม จดก่อน ราศีเมถุน เหลือของราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีตุล ก็วันนี้กะว่าจะทำของราศีเมถุนกับของราศีกรกฎ แล้วก็ส่วนราศีสิงห์กับราศีตุลเนี่ยจะเป็นราศีสุดท้ายค่ะ ส่วนราศีพิจิก ราศีธนูก็ทำไปแล้ว ราศีเมถุนนะคะ ก็หัวข้อคลิปนะ เอ๋มองว่า เออ คุณน่ะจะมีความสุขกับการท่องเที่ยว การฟังเพลง อาหารดีดนตรีไพเราะ คุณจะรู้สึกสนุกคึกคักด้วยเสียงเพลง และสุรานะ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ย คือคุณน่ะจะค่อนข้างหยิ่งเกินไป ทำให้เพศตรงข้ามอ่ะไม่ชอบ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วเนี่ย สำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วเนี่ย คุณน่ะ ตัวคุณน่ะกดดันเพศตรงข้ามมากจนเกินไป คือคุณน่ะไปกดดันเพศตรงตรงข้ามมามากจนเกินไป จนเขารู้สึก เฮ้ย อึดอัดใจอ่ะ จะมาอะไรกับฉันนักหนา ฉันอึดอัดนะ แล้วก็ตัวคุณนะ สำหรับท่านที่เพิ่งทะเลาะกับแฟนหรือเลิกกับแฟนเนี่ยก็ เอ๋ว่าจะได้จะได้คืนดีกันนะ จะได้คืนดีกับคนรักอะ จะได้คืนดีกับแฟนค่ะ ก็คือในเดือนมีนาสองห้าหกสี่เนี่ยจะได้คืนดีกับแฟนแล้วก็ จะได้ ท่องเที่ยวนะคะ เกี่ยวกับท่องเที่ยวแล้วก็กินเหล้าอะไรเงี้ย ก็คือจะแบบ รักในเสียงดนตรีอ่ะ ตัวตัวคุณเนี่ย เออจะมีความสงบสันติ เป็นช่วงที่ดวงอ่ะขึ้น จะมีความสุข สาวโสดหนุ่มโสดนะ สาวโสดหนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายในเดือนมีนาคมเนี้ย ก็จะเป็นจุดที่ว่าดวงอ่ะมันเริ่มขึ้นอ่ะ จะมีอะไรดีๆเข้ามาเยอะเลย มันก็จะมีสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามา ทั้งเรื่องการงานอะไรแบบเนี้ย มันก็เริ่มเข้าที่เข้าทางไง อืม เรื่องการงานนะ มันก็จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น แล้วก็ ดู ดูเหมือนกับว่าคุณน่ะ ยังสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอ๋มองว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย ก็คือยังมีเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอยู่ อืม แต่ว่า เออในเดือนมีนาเนี้ยมันเป็นจังหวะที่ว่าท่านอาจจะได้คืนดีกับแฟนเก่านะ แล้วก็สุขภาพยังไม่ดีเท่าไหร่ สุขภาพไม่ดีค่ะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการโยกย้ายที่อยู่เข้ามา เกี่ยวกับ การเกี่ยวกับเรื่องย้ายแบบจะต้องย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่อื่นอะไรแบบเนี้ย ทีนี้เราจะมาดูกันด้วยไพ่แม่มดนะ ราศีเมถุนเนี่ย เอ๋มองว่าน่า น่าจะเดือดร้อนเพราะบุตรบริวารอยู่เหมือนกันนะ หรือไม่ก็ เออ หมาป่วย แมวป่วย หมาป่วย ต้องเสียเงินค่า ค่ารักษาแมว เสียเงินพาหมาไปหาหมออะไรแบบเนี้ย อืม ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ด้วยไพ่แม่มด อืม จริงด้วย เหมือนสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะใบเนี้ย เหมือนกับว่าเพิ่งฟื้นไข้ เพิ่งหายป่วย สุขภาพอะยังเป็นปัญหาหนักอยู่นะ เนี่ยพลังของครีเอทีฟอะ งานที่เกี่ยวกับพวก ครีเอเตอร์ วิดีโอ ครีเอทีฟ ครีเอเตอร์ งานที่เกี่ยวกับ เอ่อ ศิลปะเนี่ยออกมาจะทำออกมาได้ดีหมดเลยนะ งานที่เกี่ยวกับพวกศิลปะอะ ให้พ่อมดใต้ท้องทะเล เฮ้ย การปลูกพืช ปลูกสมุนไพร วิญญาณของนักผจญภัยนะคะ เออว่ะ ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนเนี่ย คุณน่ะจะมีความสุขมากขึ้นนะ คุณน่ะเป็นคนรักสันโดษ จะเป็นคนรักสันโดษอ่ะ อืม ชอบทำงานอยู่คนเดียว จริงถ้าสองใบเนี้ยขึ้นพร้อมกันคือมีเกณฑ์ไปหาหมอนะ แต่งานที่เกี่ยวกับศิลปะทำได้ดี คือเอ๋มองว่าคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยอะ เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยแหละไม่ดี การเจ็บไข้ได้ป่วย มันจะมีเข้ามา สุขภาพไม่ดี ป่วย จะป่วยค่ะ สุขภาพไม่ดี งาน งานเกี่ยวกับ งานที่เกี่ยวกับคนต่างประเทศเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากเลยนะ ถ้าท่านอาจจะต้องทำงานติดต่อกับคนต่างชาติอะ มันจะประสบความสำเร็จมาก อืม งานที่ว่าต้องติดต่อคนต่างชาติต่างภาษา ซินเดอเรลล่า ชาวนากับเสือ โมโมทาโร่ ต้นไม้ เจ้าหญิง อันนี้เป็นซินเดอเรลล่าตอน เอ่อ ถูกใช้แรงงานทาส ประมาณว่า การทำงานหนักจนป่วย การทำงานหนักหักโหมจนไม่สบาย ทำงานจนป่วย มันจะมีคนมาตอบแทนบุญคุณคุณน่ะ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณน่ะมี คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณคือเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะจากเศรษฐีนี เป็นผู้หญิงที่รวยมาก ก็คือว่าถ้าตกงานอยู่จะได้งานทำแน่นอน ในด้านความรักนะ คุณน่ะเหมือนกับว่ายังชอบที่จะเพ้อฝันนะ อืม ในด้านความรักเนี่ยมันเพ้อฝันน่ะ ถ้าให้พูดตามจริงอ่ะ คือไพ่มันก็สะท้อนเกี่ยวกับเรื่อง เออ แบบ การติดตาม การตามส่อง การตามสืบ ตามแบบ เหมือนคุณน่ะ แบบค่อนข้างจะชอบเพ้อฝันนะ มีความเพ้อฝันน่ะ เออ เหมือนแบบเป็นคนที่ค่อนข้างเพ้อฝัน ค่อนข้างจะเพ้อฝันน่ะ แต่สิ่งที่ว่ามันจะได้มา มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดไง คือคุณน่ะ มีความเพ้อฝัน มีการคาดฝัน แต่สิ่งที่ได้มา มัน มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ คือคุณอาจจะคิดแบบ แบบโลกสวยอะ แต่จริงๆอะมันก็ไม่ใช่อย่างที่ตัวเองคิดสักเท่าไหร่ สำหรับท่านที่ว่าเพิ่งเลิกกับแฟนไปเนี่ย แฟนเก่าจะกลับมาง้อนะ งานด้านคอมพิวเตอร์ดี มีโชคมีลาภ แล้วก็เอ๋มองว่าชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนมีนาเนี้ยจะถูกหวยค่ะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับหวย เออ หวยเนี่ยแหละ มีเกณฑ์ถูกหวย อืมเงินที่จะได้เนี่ย มันก็เป็นเงินที่มาจากคนที่ว่า คนที่เขาเคยเป็นหนี้บุญคุณคุณน่ะ เหมือนกับว่าในอดีตอ่ะ คุณเคยช่วยเหลือใครบางคน ก็จะได้ เขาเรียกว่าคุณจะได้เงินจากความมีเมตตาของตัวเองในอดีต เหมือนในอดีตเนี่ย ตอนคุณรวยอ่ะ คุณเคยให้ความช่วยเหลือใครบางคนไว้แล้ว ในเดือนมีนาเนี่ย คนที่ คนที่คุณน่ะ เคย คน คนที่คุณน่ะ เคยให้ความช่วยเหลือเขาอ่ะ เขาก็จะกลับมาช่วยเหลือคุณ อืม เรามาดูไพ่กันต่อนะคะ ด้วยไพ่พลังงาน เป็นไพ่พลังงานนะคะ เป็นพลังงานว่าคุณมีพลังอะไรในตัว เป็น อันนี้พลังของความสามารถเฉพาะทางนะ เป็น professional assistant เนี่ย เป็นระดับมืออาชีพ ถ้าเป็นเชฟก็เป็นเชฟกระทะเหล็ก พ่อครัวหัวเห็ดอ่ะ คือคุณอ่ะเป็นมืออาชีพ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นมืออาชีพ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ แล้วคุณก็เป็นคนที่จริงใจกับทุกคนนะ คุณเป็นคนที่แบบมีความจริงใจให้ทุกๆคนน่ะ สิ่งที่คุณเป็นทุกข์นี่ก็คือไพ่ใบนี้คือขาดทุน ลงทุนแล้วขาดทุน ขาดทุน ขาดทุน เหมือนกับว่าคุณน่ะ ลงทุนทำธุรกิจ แต่ว่ามันขาดทุนไง อันนี้ก็คือคุณเป็นคนที่แบบชอบโชว์พาวอ่ะ เป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองสูง แสดงออกถึงความแบบมั่นใจมาก แล้วก็ มันก็จะมีคนมารักมาชอบนะ มีคนมารักมาชอบ คือตัวคุณน่ะจะค่อนข้างแบบ ในเดือนมีนาคมเนี้ย คุณจะหมกมุ่น คุณจะหมกมุ่นเรื่องเพศตรงข้ามมากจนเกินไปในบางครั้งมันก็เหมือนกับว่า คือคุณน่ะหมกมุ่นเรื่องเพศตรงข้ามมาก เพราะคุณน่ะอยากจะสนิทสนมกับเขา อยากจะ คือเหมือนคุณชอบใครบางคนแล้วเหมือนกับว่าคุณน่ะหมกมุ่นกับเรื่องของคนคนนั้นมาก คือเหมือนคุณน่ะชอบมากเลยผู้หญิงคนเนี้ย แล้วคุณไปหมกมุ่นกับเรื่องของเขามากจนเกินไป ตามส่องนั่นส่องนู่นส่องนี่ ทั้งๆที่อะข้อมูลในเฟซนั่นน่ะมันเป็นการใส่หน้ากาก ตัวจริงเขาอาจจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกก็ได้ ในเฟซน่ะมันเป็นหน้ากาก ตัวจริงเขาอาจจะไม่ได้สวยแบบในที่คุณเห็นในเฟซอะ คือในเฟซคุณมองว่าโอ้ยนางฟ้า แต่ตัวจริงเขาอาจจะไม่ได้ขาวไม่ได้สวยอย่างนั้นน่ะ แต่เหมือนคุณก็แบบ คือเป็นช่วงที่แบบลุ่มหลงเพศตรงข้ามมากจนเกินไป อืม ลุ่มหลงเพศตรงข้ามมากจนเกินไปจนสิ่งเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนได้นะ เรามาดูกันต่อนะคะ เนี่ยได้ไพ่ใบแรกเลยความอดทน ความเจ็บไข้ได้ป่วย สุขภาพ ความเจ็บปวด ความอดทน Easy do it เป็นช่วงที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือนะ ไม่ว่าจะทำงานอะไรมันก็ง่ายไปหมด มีคนช่วย แล้วก็ perfect timing อ่ะ นี่คือช่วงเวลาแห่ง แห่งความสุขนะคะ perfect timing ก็คือเป็นช่วงเวลา ช่วง เป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ ช่วงเวลาที่ดี นี่คือช่วงเวลาที่ดีของคุณ นี่คือการลดน้ำหนักนะคะ dietary change dietary ก็คือการควบคุมน้ำหนักอะ ปกติอะ ไพ่ใบนี้มันจะขึ้นเมื่อคุณคิดจะลดน้ำหนัก Dietary Change นั่นก็คือว่าในเดือนมีนาคมนี้คุณน่ะจะลดน้ำหนักได้เยอะ เพราะว่าคุณน่ะเริ่มควบคุมอาหาร เออ แล้วก็ออกกำลังกาย อันเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกป้องคุ้มครองคุณนะ ในเดือน ในเดือนมีนาเนี้ยเป็นจังหวะที่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองคุณน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองอ่ะ มันก็เลยทำให้ เอ่อ ปัญหาต่างๆของคุณเนี่ย มันก็จะน้อยลงอ่ะ ทีนี้เรามาดูการเงินการงานนะคะ อัศวิน ดาบ ได้เงินแล้วนะเนี่ย เจ็ดเหรียญขึ้น แปดดาบ การคืนดีกันนะคะ สองดาบ หนึ่งดาบ สิบไม้ แปดไม้ งานน่ะ เข้ามาเยอะ มีงานเข้ามาเยอะ แต่ศัตรูแบบ คือในเดือนมีนาเนี่ย มันจะมีงานเข้ามาหาคุณน่ะ เยอะเลย แต่คุณน่ะ ไม่รู้ตัวว่าคุณมีศัตรูในสายงานเยอะนะ มันจะมีงานเข้ามาเยอะ แล้วก็ในเดือน มีนาเนี่ย คือคุณน่ะ จะมีความเครียดในเรื่อง เงินมาก คุณจะเครียดเรื่องเงินมากเลยเดือนมีนาเนี่ย คุณจะเครียดเรื่องเงินมาก จะมีการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่าย จะมีอุปสรรคนะ จะมีศัตรูในสายงาน จะมีคนกีดกั้นขัดขวางคุณเรื่องงาน คุณจะถูกเพศตรงข้ามเอาเปรียบเรื่องการเงิน เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะ เครียดเรื่องเงิน แล้วก็ไปยืมใครก็ไม่มีใครให้ยืม คุณคิดจะไปยืมเงินนะ แต่ว่าเขาไม่ให้ยืม ไปยืมเงินใคร เขาก็ไม่ให้ยืมอ่ะ ต้องไปกู้ธนาคารอย่างเดียว แล้วก็คนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วอ่ะ จะทะเลาะเข้าใจผิดกับแฟน จะทะเลาะกับแฟนอ่ะ เรื่องเงิน แล้วตัวคุณเองเนี่ยจะถูกลูกน้องเอาเปรียบด้วยนะ คุณจะตกเป็นเหยื่อของคำหวาน ลูกน้องคุณอาจจะมาขอยืมเงินคุณ หรือว่าลูกน้องคุณเนี่ยอาจจะมาเอาเปรียบคุณ คุณอาจจะไว้ใจลูกน้อง ตัวคุณเนี่ยอาจจะไว้ใจลูกน้องมาก แล้วก็เหมือนกับว่าเขามาจิกเงินมาอมเงินน่ะ ในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย ผลประโยชน์ในเรื่องหน้าที่การงานของคุณน่ะ มันจะโดนถูกแย่งถูกเอาเปรียบ การเงินก็คือหาได้มาก แต่ก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายมากนะ หาได้มาก แต่ก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายค่อนข้างมาก คนที่ทำงานแบบ work at home อะ งานทำงานที่บ้าน คนที่ทำงานที่บ้านขายของออนไลน์หรืออะไรแบบเนี้ย เอ๋ก็ถือว่า โอเคนะ แต่ดูจากไพ่ชุดเนี้ยมันเหมือนกับว่า คือคุณอะเหมือนโดนกลั่นแกล้งอะ ถูกกลั่นแกล้งในสายงานอะ อืม มีคนกลั่นแกล้งในสายงาน เรามาดูความรักกันนะคะ ได้ไพ่ดีนะ ได้ไพ่อัศวินถ้วยอ่ะ มันก็คือมีคนมารักมาชอบคุณน่ะ แล้วก็ได้ไพ่แปดเหรียญด้วยนะ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย ก็จะมีคนที่มีความรู้เนี่ยมาสนใจคุณน่ะ แล้วก็เป็นคนที่การศึกษาดีเรียนเก่ง อาจจะเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์ เป็นหมอ เป็นทันตแพทย์ เป็นเภสัชน่ะ คนที่เป็นนี่ไพ่แม่ม่ายนะ คนที่เป็นสาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย มันก็จะมีคนมาจีบ มีคนมาสนใจอ่ะ แต่คุณน่ะไม่ค่อยไว้ใจใคร คือมีคนมาจีบ มีคนมาชอบ มีคนมาสนใจ แต่คุณไม่ไว้ใจใคร อันนี้สาวราศีมังกรนะคะ นี่รูปแม่มังกร แล้วก็มีราศีกัน ราศีมังกร ราศีเมถุน ราศีกัน ราศีมังกร ราศีเมถุน ราศีกรกฎ เมถุน กรกฎ เมถุน กรกฎ กัน มังกร อะไรแบบเนี้ย อืม สาวโสด หนุ่มโสดเนี่ย มันจะมีเนี่ย ราศีมังกร ราศีเมถุน ราศีกัน เข้ามาติดพันมาชอบอะไรแบบเนี้ย คนที่แต่งงานแล้วเนี่ย เหมือนคุณน่ะวางแผนอยู่อะว่า เออ คุณน่ะอยากจะชวนสามีเนี่ยไปทำบุญนะ คือคุณน่ะอยากจะชวนสามีไปทำบุญ แล้วก็อาจจะแบบไปหาพวกหมอดู พวกอันนี้เป็นไพ่แม่มดไง เหมือนกับว่าจะชวนไปหาร่างทรงไปหาหมอดูเนี่ยแหละ คน คนที่ยังโสดอยู่เนี่ยอาจจะมีแบบคนต่างชาติมารักมาชอบนะ แต่จากไพ่ชุดนี้มันให้พลังงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ คือเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ มีคนคิดร้าย คนที่อยู่ในราศีเมถุนน่ะ กับลัคนาเมถุนเนี่ย เอ้ย มันก็มีคนแบบจ้องคิดร้ายนะ คนที่แบบคิดร้ายคุณน่ะ มันมี แต่คุณไม่ต้องไปกลัวไปหรอก เพราะว่าเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก อืม เขาทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะถ้าเขาทำได้เขาทำนานแล้ว เหมือนกับว่า มันก็อาจจะแบบเป็นจังหวะที่ว่าคุณน่ะมีศัตรูในสายงานนะคะ อันเนี้ยเหมือนคุณใบแรกนะ ใบที่หนึ่งเนี่ย เหมือนคุณหวาดระแวง ในเดือนมีนาเนี่ย เหมือนคุณน่ะจะเป็นโรคหวาดระแวงไม่ค่อยมีสุข มีความสุข ในเรื่องการเงินเนี่ยก็ได้สี่ไม้อะ เหมือนกับว่าคุณก็ยังรอความหวัง เป็นจังหวะที่คุณรอความหวังอะ ให้ ให้อะไรอะไรมันดีขึ้น แล้วก็เนี่ยหกเหรียญนะ ไพ่ใบเนี้ยมันจะเป็นหกเหรียญก็จริง แต่เอ๋มองว่ารูปเนี้ยมันเหมือนพระแม่ลักษมี เป็นรูปพระแม่ลักษมีประทานพรให้ คือเอ๋มองว่า เรื่องการพนันเรื่องหวยอ่ะ มีสิทธิ์ถูก หวยการพนันเนี่ยเอ๋ว่ามีสิทธิ์ถูก มีสิทธิ์ได้ คือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรเรื่องการเงินคุณเนี่ยจะดี แล้วก็ให้ระวังปัญหาน้ำท่วมบ้านหรือการโยกย้ายที่อยู่นะ เพราะว่าได้ไพ่ เออ อันนี้เป็นไพ่เนี่ย ได้ไพ่เดอะมูนในตำแหน่งที่อยู่ คนที่ได้ไพ่เดอะมูนในตำแหน่งที่อยู่อาศัยเนี่ย ท่อประปาแตก น้ำท่วมบ้าน อืม ท่อประปาแตก น้ำท่วมบ้าน น้ำรั่ว น้ำซึม น้ำไหล ปัญหาน้ำรั่ว ปัญหา ปัญหาเกี่ยวกับก๊อกน้ำรั่ว น้ำรั่ว น้ำท่วม น้ำไหล ท่อประปาแตกอะ จัสติกนะคะ คือจะเดือดร้อนเพราะปัญหาของบุตรบริวาร เช่น ลูกอะไปก่อคดี แล้วก็คุณต้องเสียเงินค่าประกัน จะเดือดร้อนเพราะลูกเต้า ถ้าไม่มีลูกก็เดือดร้อนเพราะหมาเพราะแมว จะเดือดร้อนเพราะหมาเพราะแมวป่วย เดือดร้อนเพราะลูกเพราะเต้า คุณน่ะคิดมากเรื่องสุขภาพของตัวเองนะ ตัวคุณเนี่ยคิดมากเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของตัวเอง ในด้านความรักเนี่ยได้ไพ่คำสาปอ่ะ อืม ในด้านความรักเนี่ย มันเป็นคำสาปที่ว่าทำให้คุณน่ะไม่สมหวัง เพราะว่าคุณน่ะเคยทำกรรมบางอย่างมาแล้วเขาสาปไว้ คุณอาจจะเคยทำกรรมกับแฟนเก่าไว้ คุณทำกรรมกับผู้หญิงไว้ คุณทำกรรมกับเพศตรงข้ามไว้ คุณเคยทอด คุณเคยทอดทิ้งสามีหรือคุณทำกรรมมาไว้ ความรักเนี่ยมันเหมือนต้องคำสาปนะ มันเหมือนกับว่าทั้งที่เป็นเนื้อคู่กันน่ะ แต่เอ๊ะทำไมมันไม่สมหวังอะ เพราะ เพราะจะกลับมาคืนดีกัน เอ๋มองว่าความรักมันเหมือนต้องคำสาปอะ เหมือนกับว่า ถึงคืนดีกันก็ไม่มีความสุข อันนี้เป็นผู้หญิงร้องไห้เป็นสายเลือดเลยนะ ไพ่แม่มด แปดถ้วย บางคนน่ะร้องไห้เป็นสายเลือดเลยแหละ สามเหรียญ อกหัก จะได้จะได้ทะเลาะแล้วก็เลิกกับแฟนน่ะ แต่ก็จะได้คืนดีกัน เหมือนเป็นช่วงที่คุณน่ะจะทนทุกข์ในเรื่องความรักอะค่อนข้างมาก จะได้คืนดีกันนะ แต่ว่ามันเหมือนแบบ ไม่มีความสุข ถึงกลับมามันก็ไม่เหมือนเดิม มันเป็นแบบเหมือนไพ่มันเหมือนกับว่ามันจะมีเรื่องทะเลาะแล้วก็ผิดใจกันน่ะ แต่ก็เนี่ยจะได้คืนดีกันนะ แต่ก็อันนี้แปดถ้วยไง ก็ผิดหวังในเรื่องความรักอะ ขอตีว่าชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนน่ะ คุณน่ะในเดือนมีนาเนี้ยคุณจะทะเลาะกับแฟนบ่อยมากเลย ทะเลาะกันเสร็จแล้วก็ดีกัน บางคู่อะทะเลาะกันเสร็จแล้วก็เลิกกันไปเลย บางคู่ก็ทะเลาะกันเสร็จนะ แต่ก็ดีกัน ทะเลาะกันเรื่องเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยแหละ ปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยแหละทำให้แบบ มีปัญหา ค่อนข้างหนักเลยแหละ คือมีมีจะมีความสุขมากขึ้น แต่ก็เหมือนแบบ สุขไม่เต็มที่อ่ะ มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง โชคลาภการพนันอะไรแบบเนี้ย เออ มันมีเข้ามาแต่แบบ เฮ้ย มันมีความสุขแต่มันเหมือนมันสุขไม่เต็มที่อ่ะ เออ มันก็จะเป็นอยู่ประมาณช่วงเนี้ย เหมือนแบบ มีความสุขจากการกินเหล้า การเที่ยว การฟังเพลง มีความสุขนะกับการเนี่ยไปอาหารดี ดนตรีไพเราะ ฟังเพลง ร้องคาราโอเกะ เพื่อลืมความเจ็บปวดในเรื่องความรักอะ มันจะทะเลาะกับคนรักค่อนข้างบ่อยอะ แต่จะได้คืนดีกัน แล้วก็เป็นช่วงที่แบบเหมือนดาวศุกร์ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งดีไง มันก็จะทำให้เรามีความสุข ก็คือว่าจะไม่ค่อยคิดมากเหมือนเมื่อก่อน แต่ไพ่เมื่อกี้เนี้ยมันสะท้อนเหมือนแบบ เหมือนเหมือนกับน้ำจะท่วมบ้าน โรคซึมเศร้า มีความทุกข์ มีความวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ย เป็นโรคซึมเศร้า ร้องไห้ ร้องไห้จนเป็นร้องไห้ทุกวันน่ะ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้แหละค่ะ